เส้นขอบในเหรียญ ทางฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมจะต้องคมๆนะครับผมเห็นไหมจะมีปรากฏเป็นเส้นขอบในเหรียญอยู่นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับนี่บริเวณด้านในนะครับผมวิ่งมานะครับผมทางฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมเนี่ยจะเกิดขึ้นจากกลางเหรียญเลยนะครับผมแล้วก็วิ่ง มาจนถึง เลย หูเหรียญนะครับผมแล้วก็จะมาหายไปในบริเวณตรงนี้คำว่าชอแตกนะครับผมก็คือบริเวณหางชอช้างเห็นไหมฮะ หางชอช้างนะครับผมจะมีเส้นขนแมวนะครับผม เนี่ยระหว่างตอเต่ากับชอช้างตรงหางชอช้างนะครับผมเป็นเส้น เล็กๆคมๆนะครับผมวิ่งขึ้นมาเลยนะครับนี่ฮะ จะมีเส้นขนแมวระหว่างตัวอุที่อยู่ตรงกลางนะครับผมตัวอุตัวที่3นะครับ1 2แล้วก็3นะครับผมดูที่หางตัวอุบริเวณพื้นเหรียญนะครับผมเห็นไหมฮะ จะมีเส้นคมๆนะครับผม เนี่ยจะมีเส้นคมๆนะครับผมต่อจาก หางของตัวอุนะครับผมวิ่งขึ้นมา ชนขอบเลยนะครับผม ตรงดอเด็กของคำว่าวัดนะครับผมจะมีเส้นขนแมวคมๆนะครับผม ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงใต้ดอเด็กนะครับผมวิ่งมาชน ขอบเหรียญนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ตรงคำว่านครราชสีมานี่ครับผมสระอานะครับผมจะมีหางคล้ายๆกับงองูนะครับผมเห็นไหมฮะ เป็นเส้นคมๆต่อออกมาจากสระอาเฉียงขึ้นไปชนมอม้านะครับผมจะคล้ายๆกับงองูครับ ตัวตัดขอบข้างจะตัดไม่ ชิดจนเกินไปนะครับผมจะเว้นระยะออกมานิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นรอย slope จาก ขอบเหรียญกับขอบตัดด้านข้างนะครับผมเห็นไหมครับ จะเห็นลักษณะเป็น slope นะครับผม จะเห็นเป็นอีก step หนึ่งนะครับผมนะฮะแทบจะ เกือบจะรอบเหรียญเลยนะครับผม จะไม่ตัดชิดจนเกินไปนะครับผมมาดูข้างนี้เห็นไหมฮะ ข้างนี้เขาก็จะเว้นระยะเหมือนกันนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ EP นี้อยู่นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอบ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญคณาจารย์ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญของหลวงพ่อสังชุติ มันโตนะครับผม วัดใหม่บ้านกออำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็จะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับผม เหรียญในรุ่นแรกของหลวงพ่อสังเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2พิมพ์นะครับผมก็คือพิมพ์ฐานเขียงนะครับผมแล้วก็พิมพ์ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้คือพิมพ์นั่งตั่งขาสิงห์นะครับผม พิมพ์นั่งตั่งขาสิงห์ในเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน2บล็อกก็คือบล็อกชอแตกแล้วก็บล็อกชอธรรมดานะครับผมเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมก็จะเป็นบล็อกชอแตกนะครับ รายละเอียดของเหรียญจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมภาพในส่วนขยายไปพร้อมๆกับโอบ้านสวนเลยครับ ลักษณะของเหรียญรุ่นแรกในพิมพ์บล็อกขาสิงห์นี้นะครับผมของหลวงพ่อ สังชุติมันโตวัดใหม่บ้านกอนี้นะครับผมก็จะ เป็นลักษณะ เหรียญทรงลีนะครับผมแล้วก็ยกขอบสูงนะครับผมแล้วก็เว้าเป็นแอ่งลงมาหาตัว องค์หลวงพ่อนะครับผมที่อยู่ตรงกลางนะครับผมหลวงพ่อลักษณะ นั่งสมาธินะครับผมอยู่บนตั่งขาสิงห์นะครับผมตัวอักษรด้านล่างเขียนหลวงพ่อสังชุติมันโตนะครับ แล้วก็อักขระลายยันมีทั้งหมด11ตัวนะครับผมที่ อยู่ด้านบนนะครับอันนี้ผมจะ ยังไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ อักขระลายจานนะครับผมมีทั้งจานใหม่จานเก่านะครับผมแต่ว่าเอาเหรียญให้แท้ก่อนนะครับผม ที่กล่าวไปแล้วในตอนต้นก็คือ จะมีบล็อกชอแตกแล้วก็บล็อกชอธรรมดานะครับผมเหรียญนี้เป็นบล็อกชอแตกนะครับผม ชอแตกชอไม่แตกดูยังไงนะครับผมก็ อยู่ที่ บริเวณชอช้างตรงฉายาของหลวงปู่นี่นะครับผมเห็นไหมครับ บริเวณหางของชอช้างระหว่างชอช้างกับตอเต่านี่นะครับผมจะมี เส้น ขนแมวนะครับผมที่ ระหว่างหางชอช้างนะครับวิ่งขึ้นไป ชน ใต้ตั่งขาสิงห์นะครับผมที่หลวงพ่อนั่งอยู่นะครับผมเห็นไหมฮะ นี่ครับ อันนี้อาจจะมีฝุ่นละอองนะครับผมจาก หิ้งนะครับผมที่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดจับอยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าความชัดเจนของ ส่วน เส้นขนแมวตรงนี้ก็จะมีอยู่นะครับผม ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาก็จะไม่มีในส่วนนี้นะครับผมมาชมด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังก็เป็นอักขระลายยันนะครับผมนี่ฮะ ข้างบนเป็นยัน4ตัวแล้วก็เป็นตัวอุชี้หางขึ้น5ตัวนะครับผมตัวอักษรนะมะอะอุนะครับผมเป็นตัวกลมด้านตรงกลางนะครับผมอุอะมะนะนะครับแล้วก็นาชาลีติ ตัวหนังสือภาษาไทยเขียน วัดใหม่ วัดใหม่นะครับผมวงเล็บกลอ ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง ครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับผม แล้วก็จุดสังเกตอีกบริเวณหนึ่งนะครับผมซึ่งมีเหมือนกันหมดทุกบล็อกทุกพิมพ์ทุกเนื้อนะครับผมก็คือ ตัวอุ ที่อยู่ตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นขนแมวนะครับผมบางคนก็เรียกว่าเส้นเสาอากาศนะครับผมเห็นไหมฮะ จะเป็นเส้นเรียวๆไปแต่ถ้าเหรียญในสภาพใช้อาจจะ มองไม่เห็นชัดเจนนักนะครับผมสำหรับเหรียญที่ พอเห็นรมดำติดอย่างนี้นะครับผมส่องดูที่ตัวอุหางตัวอุตรงกลางนะครับจะมีเส้นวิ่งจากหางตัวอุนะครับผมวิ่งขึ้นมาชนขอบนะครับผมแล้วก็ ขอบข้างด้านในนะครับผมจะเห็น มีเส้นแตกนะครับผมจุดที่1นะครับผมแล้วก็ตัวที่2นี่ฮะจะเป็นขอบมานะครับผมแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณตัวมินะครับผมตรงนี้นะครับ รอยปิ้นข้างรอบรูหูเหรียญรอยปิ้นต่างๆนะครับผมก็จะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับในเหรียญรุ่นนี้ถามว่ามีของเก๊หรือยังนะครับผมในปัจจุบันมีของเก๊แล้วนะครับผมแล้วก็ ของ ที่ปั๊มมาในลักษณะเดียวกันนะครับผมก็คือเหรียญรุ่น สร้างประตูนะครับผมซึ่งมีลักษณะหน้าเหรียญที่คล้ายคลึงกันนะครับผมส่วนด้านหลังเหรียญรุ่นที่สร้างซุ้มประตูนะครับผมระหว่างอักขระลายยันต์สองแถวนี้นะครับผมเขาจะเขียนไว้อย่าง ชัดเจนนะครับผมว่า สร้างประตูนะครับผมเป็นวาระในการจัดสร้างเพราะฉะนั้น ก็ ดูไม่ยากนะครับผม บางคนเขาก็ไปลบไอ้ตัวหนังสือที่ว่านั้นออกเพื่อที่จะขายให้เป็นรุ่นแรกในปีพ.ศ. 2517 เนี่ยครับผมแต่จริงๆมาสร้างใน รุ่นหลังนะครับผม ตัวหน้าก็มาสังเกตเทียบกันอีกทีหนึ่งก็จะเห็นความแตกต่างครับผมเพราะฉะนั้นเล่นความชัดเจนความคมชัด เป็นสำคัญนะครับผมเหรียญขอบตัดด้านข้างก็จะต้อง ไม่หนาไม่บางนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับผม ขนาดก็ น่าที่จะ อยู่ประมาณ นี่ฮะ ประมาณ เกือบจะ2มิลนะครับผมมิลกว่าๆนะครับผม นะฮะ เหรียญขนาดสูงก็ประมาณ 3.5 เซน กว้าง 2.5 เซนนะครับผม อักขระลายยันต์นี่ฮะอาจจะมีผลเรื่องของราคาอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะเหรียญมีทั้งที่หลวงพ่อจารแล้วก็ไม่จารนะครับผมคนก็จะมาเล่นเหรียญจารเพราะฉะนั้นแล้ว ก็จะมีคนนำเหรียญแท้เนี่ยครับผมไปจาร ให้มีอักขระลายยันต์เพิ่มเติมนะครับผมก็สังเกตดูเอาครับผมบางคนก็บอกว่าเป็นลายจารจะต้องแผ่ว บางองค์ก็ ลึกบ้างนะครับผมคนก็ไม่ให้ ความสนใจเพราะว่าอาจจะ เป็นเหรียญที่มีการจารใหม่นะครับผมแต่ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นความแท้ของเหรียญมากกว่านะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ